Jag har aldrig sett att de har så många.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะนิวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเอาเรือ เรือนะคะลง จากบกสู่แม่น้ำค่ะ ปีนี้เราเลือกเป็นคิวแรกค่ะ เป็น เป็นกลุ่มแรกที่จะเอาเรือลงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสมาคมกลุ่มอำเภอที่เราอยู่นะคะ คือทุกคนจะช่วยกันบรรดาพ่อบ้านค่ะ ก็เดี๋ยวนิวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีว่าเขาทำยังไงกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นค่ะ เวลาเขายกเรือเนาะเขาเขามีเครื่องมือในการยกเรือเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้นิวจะให้เพื่อนๆดูว่านิวเตรียมอะไรไปบ้างค่ะสำหรับอาหารว่างนะคะ เพราะวันนี้อาจจะต้องใช้เวลานานในการเอาเรือลง แล้วก็อาจจะตั้งเสาสำหรับ ติดเรือใบนะคะ เรือใบโต้ลมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่านิวเอาอะไรไปบ้างค่ะ อันนี้ค่ะของว่างที่นิวเตรียมเอาไว้นะคะ ที่จะนำเอาไป ที่ท่าเรือ ซึ่งซึ่งน้ำเนี่ยของน้ำรินกับของทารากอนเขาจะใช้แยกกัน อย่างเป็นที่ทราบกันเนาะช่วงนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนนิวกับซีเจก็เดี๋ยวใช้แก้วที่อยู่บนเรือนะคะ ใช้แยกกันเหมือนกัน ส่วนน้ำสีแดงนั้นก็คือน้ำผลไม้ที่ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็มีแซนด์วิชที่นิวเตรียมไว้สำรองเผื่อเด็กๆหิวกันนะคะ ก็จะมีนิวของซีเจแล้วก็ของ สองมุตตะหน่อยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนิวจะแพ็คแล้วก็เตรียมตัวไปที่ท่าเรือกับน้ำริน เพราะว่าซีเจกับพี่ทารากอนเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ เพราะเขาต้องไปเตรียม ความพร้อมกันนะคะ แล้วก็ไปช่วย บรรดาพ่อบ้านที่นู่นด้วยเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราแพ็คของแล้วก็ไปที่ท่าเรือกันเลยค่ะ พร้อม เราพร้อมแล้วเนาะ ไปค่ะ ไปหาพี่ทารากอนกับ ป้าป้ากันค่ะ
Mamma, nu kommer jag ihåg. En gång när det så hur man
ถึงแล้วค่ะ เรามีกุญแจอันเดียวเนาะซีเจ กุญแจอยู่กับซีเจ <laughs> น้ำลิน ก็เลยต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ ถึงแล้วท่าเรือ มันจะมีสอง สองฝั่งนะคะ ประตูทางเข้าสองสองฝั่งคนละเขตกันค่ะ คนละเขตอำเภอกัน น้ำลินถือถุงย่าม น้ำลินถือถุงย่าม ถึงแล้วค่ะ ถึงที่เรือแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูซีเจอยู่ในเรือแน่เลย
Larma.
Mhm.
Åh nej, jag är dålig på att knyta.
เตรียมความพร้อม
Jag är hemsk.
เตรียมความพร้อม
Okej, men jag tappar.
Vi får se.
Jag går.
Vänta. นี่คือบรรดาพ่อบ้านนะคะ มาช่วยกันทำ เดี๋ยวสองอาทิตย์ถัดจากนี้ ซี เจ ก็จะมาช่วยกลุ่มอื่นเอาเรือลงค่ะ เดี๋ยว ซี เจ จะเดินตามเข้าไปนะคะ ส่วนนิวกับน้ำนิงก็จะขับรถคันเล็กไปที่ท่าเรือค่ะ ที่จะเอาเรือลงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ ตามติดตามนิวไปดูตลอดทั้งวันในการเอาเรือลงนะคะ แล้วก็ขับจากที่จอดเรือมาที่ท่าเรือที่เราจอดช่วงหน้า หน้าร้อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ อาจจะดู วุ่นวายนิดหน่อยเพราะนิวไม่ได้ถ่ายเต็มที่เนาะขั้นตอนตาม step เพราะว่านิวต้อง ลงไปช่วยซีเจเขาด้วยนะคะ ก็เลย ไม่ได้คลิปไม่แบบ บันทึกภาพไม่ค่อยจะ ละเอียดทุกขั้นตอนนะคะสำหรับคลิปนี้นิวต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ตามนิวไปดูร่วม ประสบการณ์ในการเอาเรือลงเนาะว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไงเขาทำกันยังไง พวกสมาคมกลุ่มพ่อบ้านที่เขา ตั้งกลุ่มแล้วก็ช่วยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะคือทุกคนร่วมร่วมกลุ่ม ช่วยกันเป็นอาสาสมัครนะคะสำหรับคลิปนี้นิวต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมพวกเรานะคะตลอด ทั้งวันเลย